นี่ อ้าวจัดการหวัดดีค่ะให้กูหน่อย เปิดกล้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกินนมจีนนำกันเด้อค่ะ
<laughs> หวัดดีค่ะโชคดีอีกแล้วมื้อนี้ เขาเฮ็ดขนมจีนถ่า เดี๋ยวจะต่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ทอดท้องปลา
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
นี่ยำขนมจีนนะคะนี่ยำขนมจีนค่ะ
เห็นบ่
เห็นอยู่คือเก่าล่ะกินโลดไม่เผาคอยกินจนไม่รู้จะกินยังไง อิ่มค่ะ
ที่อันดุกดักดุกดักเพราะว่าลืมขากล่องเด้อพี่น้องเด้อห้ามติงโต๊ะเด้อเฒ่ามึง <laughs> ลืมขากล่องอย่าต่อยเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกเราเลยมาเลย
ปลาท้องปลาแซลมอนตำน้ำพริกก็อร่อยนะแก
อืม ด้วย
แกมีวาสนาได้กินไอ้ท้องปลานะวันนี้ทอดอร่อยมากนะ
มันมัน โอ้ยมันคือสิวาสนาล่ะโอ้ยเนี่ยอีเฒ่า
อะ
ไอเนี่ย
อะไร
ไอไอ สะระแหน่ฉันน่ะ
ทำไม
กินกับขนมจีนนี่ไหม
อยู่ต้นมันไปแล้วเดี๋ยวเก็บมาให้ข้าวเดี๋ยว
ของมึงเยอะไหม
นั่นไงกูอยู่ตามต้นเลยฉันเก็บให้อ้อยไปทีนึงนั่นน่ะ วันเนี้ย
อืมบ้านฉันน่ะเยอะแยะ
โอ้ยก็มันอยู่ไกลกันเนาะสัวมันบ่ได้อยู่ใกล้ๆกันเด้อน้องออนทำไมไม่เก็บกระเป๋าล่ะลูกมาไว้ตรงนี้สิ
นั่งโฆษณาอะไร พี่น้อง พุ่งป่าเยอะต่อบ่ใครนั่นพุ่งป่าแซลมอน
กุ้งป่าแซลมอน ฉันยำขนมจีนฉันก็ใส่ใบไอ้นี่แหละไอ้กี้นี่ เก็บแถวนี้แหละ ผักกระต้นแถวใบบ้านนี่แหละ
ถอดตากมันบ่ถนัด แซ่บพี่น้องเขากินอิ่มไปแล้วเขาเลยบ่มานั่ง
โอ๊ยเขามากันตั้งแต่บ่ายสองแล้วเธอ ตัวเองมันสี่โมงแล้วเนี่ยมันห้าโมงแล้วเด้
กระเทียมน่ะก็ดองก็อร่อยเฮ้ย
โอ้ มันเขาว่าเขาบ่ค่อยนั่นปานไหนกระเทียมนะเขามากินแต่ ไอ้ต้นหอมกับไอ้ไอ้นั่นเขาซื้อกะละเมาเด้มื้อเนี้ยเขาก็เลยว่านึกว่าตัวอยู่บ้าน
ฉันตัดไปหมดแล้วมันไม่มีแล้ว
อ่า
อันนี้เหลือผักกระเดาอ่ะ ข้างบ้านฉันเป็นดอกเหมือนสะเดาบ้านเราเลยเฮ้ย
เหรอ
เออ
อร่อยอยู่เด้เขาก็กินอยู่เมื่อกี้ เขาเก็บมาให้หรอกฉันไม่ได้ไปเก็บเองหรอก
ขมอ่ะ
ฮะ
มันขมเหมือนสะเดาบ้านเราเลย
เออ
มันเป็นยาระบายนี่เขาบอก
ใช่
ขนมเส้นพี่น้องขนมเส้น
ไปไปบ้านอีคุณนายจุ่มเขาก็กินแต่ยำนุ่มจีนกับไอ้นั่นแซ่บบ่อันเป็นยังไงอันจืดไปบ่
อะไร
ไอ้นั่นไหม
บอกพอดี
เอาใส่กลางมันนะ
กระเพาะปลามันไม่เหลือบานตะไทยเลยเหรอวันนั้น
ก็พอปลามันตักแกกหมด แต่ฉันไม่ได้กินหรอกแก
ฉันก็ไม่ได้กิน
ฉันอิ่มหลายกินลาบกินไอ้นู่นกินไอ้นี่อิ่ม
ลาบจนหมดมา
มันจะเหลือไหมนะ ไอ้ตาล ไอ้ตาลมาที่หลังเกือบไม่ได้กินเนี่ยฉันนึกต้องตักแบงไว้น่ะ
ไอ้ลาบน่ะเหรอ
เออฉันตักใส่จานไว้ลาบมันน้อยลาบมันไม่เยอะคนไปตั้งเกือบ เท่าไหร่อ่ะสิบบอกสิบคนสิบคนละมั้ง
ลาบอร่อยมากเลยอะแม่ต้อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แม่บอกแล้วแบบว่าเขาทำไม่นั่นไหม เครื่องมันน้อย เครื่องมันน้อย
อร่อยกว่า
เดี๋ยววันเกิดไอออนน่ะเดี๋ยวต้องให้แกมาทำให้กิน
อาหารไทยบางร้านอีก
อืม
ออนยี่สิบกรกฎาคม
โอเค
ต้องไปซื้อหมูนู่นหรือเปล่าแกไปซื้อหมูโรงงานมันอ่ะ
เออซื้อหมูที่เป็นชิ้นๆเป็นไอ้ไอ้นั้นนะใหญ่ๆก้อนเป็นเนื้อเป็นก้อนอ่ะ
เป็นก้อนอ่ะ
แกอย่าไปเอาหมูอย่างไอ้จุ๋มนะ
หมูจุ่มมันโอ้ยมันเอาหมูไอ้นั่นเนาะมันก็หมูจุ่มมันเป็นหมูนั่นนี่
หมูสับอ่ะ
เออมันเป็นหมูบด ปกติเขาใช้หมูบดเพราะว่าเขาเขาไม่ได้ทำเหมือนเราไงแกเขาเอาไปคั่วแล้วเขามาราดที่หลังไงเขาไม่ได้บีบน้ำออกเหมือนเราไง
อืม อืม อืม
ที่ลาตีเขาทำแบบนั้นดิเขาเคยทำอย่างนั้นเขาซื้ออย่างนั้นแล้ว
หนังมันนะไม่ต้องเอา เพราะว่าฉันลาบฉันไม่ใส่หนัง ใส่เฉพาะเครื่องในพวก ถ้ามีไส้อ่อนมีไส้มีมีไอ้ไส้ตันมีอะไรอย่างนี้ก็มาหั่นหั่นแล้วก็ทอด ฉันซื้อผักหวานไปเมื่อวานนี้เว้ยฉันไปเจอคุณนายมาลา ว่าจะ นั่นจะแกงผักหวานใส่ไอ้นั่น ไข่มดแดง
เออ
มันก็เลยเรียกกูมากินในนี่กูก็เลยไม่ได้แกงอีกแล้ว
<laughs> ไอ้จุ่มเฮ็ดงานแล้วหรอบอกมาเศร้าหรอบอก
เดี๋ยวแล้ว
อืม
วันนั้นฉันน้ำพริกถั่วพูมาโอ้ยเพื่อนฉันติดใจ
ฉันแหละเป็นคนตำนะนะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่มีคนตำ ไอ้พรมันก็ไม่ตำ ปกติหน้าที่ไอ้พรไอ้พรจะเป็นคนตำวันนั้นไอ้พรมันหลังแข็งมันตำไม่ได้คำจะตาย ไอ้พรมันตำอยู่แต่มันตำแบบนั่นไงมันไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไร ฉันบอกแล้วบอกว่าให้ซื้อนั่นมาถ้าเธอจะเอาอะไรเธอก็เอาพริกมาเอาหอมมาเอานั่นมาพวก ชูรสน้ำปลาที่นี่ฉันพอใส่ให้ได้อยู่หรอกแต่ว่าฉันเป็นคนทำ
เดี๋ยววันหลังอะ
ขายไม่เป็น ฉันทำขายไม่เป็นเราบอกเขาเลยว่ามันไม่ทำขายหรอกมันทำไม่เป็น
เดี๋ยววันหลังทำไปนั่นกิน ซุกี้กิน
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะปั่นน้ำซุกี้แกได้ชิมแล้วไม่ใช่เหรอ
กินแล้ว
น้ำซุกี้ฉันน่ะ
โอ๊ย
ก็วันนั้น ที่เราไปตอนนั้นนะน้องมึงได้กินแล้วเนาะ
ใคร
น้ำซุกี้ที่มึงไปบ้านฉันตอนนั้นไง
ได้กินแล้วยังว่าฉันไปเอามา
ทำอะไรวะ
แกะไอ้แช่ท้องปลาทอดทอดให้โรงเรียนกิน แช่น้ำเย็นเนี่ยมันไม่ได้แช่น้ำร้อนไง ถ้าแช่น้ำร้อนมันเสร็จไปตั้งนานแล้ว ทอดท้องปลาโลเดียวเมื่อตอนเช้านะโล พอแล้วมั้ง ทอดเยอะ จะหมักท้องปลาทอดให้น้องเดียกินข้าวตอนเย็น
เดียมากี่เดือนนะลูก
ยังไม่ถึงเลยค่ะแค่ เจ็ดแปดวัน
ไม่ใช่มามานานไหม
อ๋อสองเดือนค่ะ
สองเดือนปิดเทอมเออนั่นเหรอ
ค่ะ ปิดเทอมใหญ่
ฉันทอดใส่ไรฉันก็ใส่แค่เกลือกับไอ้นั่นอย่างเดียว อร่อยเวลาปลา
ไม่อร่อยแต่ฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อืมมันมัน
มันมัน
ฉันไม่ชอบทอดฉันชอบนึ่ง
อ๋อนึ่ง
อืม
เพราะว่าฉันทอดเพราะอะไรรู้ไหมบางทีปลามันเหลือทอดเหลืออะไรเงี้ยฉันก็ตำเป็นน้ำพุน้ำพริกไปอย่างนั้นดิ
ได้
เอามาดัดแปลงดิ คนน่ะเนาะ มันเหลือก็เอามาทำน้ำพริกเดี๋ยวฉันน่ะ คนทำกับข้าวเนาะทำน้ำพริกเนาะ
ตัวมันเนื้อมันดีๆไม่ชอบ
เอ้าเนาะ ตัวแกมาให้ฉันก็ไม่ได้ทิ้งก็ได้ฉันก็กินหมดได้ล่ะ
มันมีหัวมันเยอะแยะเท่า
อย่ามาคุยกับฉันเรื่องหัวปลา ฉันไม่คนไม่กินหัวปลา
นะ
เขาไม่ใช่ว่าฉันไม่กินเลยนะหัวปลาน่ะแต่ถ้ามีคนให้ฉันมาฉันก็เอานะ ฉันเอาไปให้เพื่อนเพื่อนฉันอีกสองคนแม่ชอบกินหัวปลา
ใคร
ไอ้ปลายกับไอ้ทราย ทรายฟูกอ่ะ ชอบกินหัวปลา
ไอ้ปลายไอ้ปลายก็ชอบกินเนาะ
เออไอ้ปลายนี่แกงอันนั้นนะโอ้ยจุบจับจุบจับระเบิดนะดูนะ
แกงส้มเหรอ
มันอะไรมันก็กินหมดแหละ
บอกมันไปเอากับฉันอยู่
มันไม่หากับข้าวกิน มันบอกกินคนเดียวไม่อร่อย เวลามันซื้ออะไรมามันก็มาให้ฉันนี่แหละซื้อขนมจีนซื้อเส้นซื้ออะไรที่ว่าฉันไม่เอา
เมื่อก่อนฉันเคยเอาไอ้ให้ไอ้พึ่งอ่ะไอ้พึ่งไอ้พึ่งอ่ะ
อืม
มันเคยแกงส้มอ่ะก็
โอ้ไอ้เพิ่งพวกนี้ทำแบบทำพวกแกงแกงส้มไอ้นั่นน่ะคนใต้อร่อย
อืม
พวกมันทำอร่อยนะไอ้ไอ้อย่างเนี้ยหัวปลาน่ะไอ้น่ะไอ้
ไอ้อ้อย
ไอ้อ้อยมันทำให้กินไม่ได้เพราะอ้อยผัวมันมา
อืม เนื้อมันให้เนื้อมันไม่ค่อยเอาด้วยนะมันเอาแต่หัวมันชอบหัว
เออเขาพวกนี้แกงแกงอันนั้นน่ะแกงเหลืองแกงส้มหน่อยแกงหัวปลาแซ่บแซ่บเด้ไม่ใช่ไหนวะเห็ดแซ่บแซ่บ
แกงส้ม
วันนั้นฉันก็ไปกินกับมันแต่ฉันไม่กินหัวปลานะฉันกินแต่หน่อไม้
อืม
เย็นจริง
พ่อใหญ่ไม่ได้ทำงานเหรอ
อันนี้เขา ฮะ
เลิกแล้ว
ใคร
พ่อใหญ่แก
ไม่ได้ไปวันนี้แกออฟวันนี้แกฟรี
เหรอ
Go school on.
ยอ ไม่เอานะเหรอ darling not อ่าไอ้นี่เหรอ go to on not volume แก volume โอเค
อะไร
ไป meeting โรงเรียนออน
อืม
แล้วออนไม่ไปเหรอ
ไม่รู้มัน
อะไรอ่ะ ไปวันนี้เหรอแม่
เออ ป๊าป๊าอ๋อ not covid
อะไรเหรอ
ทำป๊าป๊าเนี่ย
ฮะป้า กูก็เด้อ
Skal ikke du bli med, pappa? อืมอะไรอืม ประชุมผู้ปกครองเหรอ
ไม่อะไปคุยกันไปสนทนากันไง
ก็นั่นแหละ
ไป
ประชุมผู้ปกครองมาถูกแล้วแม่
ประชุมผู้ปกครองอะ
หนูไม่ไปด้วย หนูไปไม่ได้ หนูไปไม่ได้มาม่า
โอเค ไปปิดประตูดิน่ะ
มึงไม่เคยไปกับเขาเหรอเขาไปคนเดียวประจำเหรอ
เขาไปคนเดียววันนี้จะไม่ไป
เอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Er det varandra måte on
นี่ไงหวย
ก็มึงเขียนไปให้กูเล่าเนี่ย
ฮะ
มึงเขียนไปให้กูแล้ว
ส่งไปเมื่อไหร่ จะส่งผิดเหรอ
มึงบ้าเปล่าอยู่ เข้า
เอาแสดงว่าฉันส่งหวย
เธอส่งให้ฉันแล้ว
บ้า
อืม มึงทำไมมีแค่นี้แล้วมึงส่งให้กูอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
อันนี้ ไม่อันนี้มันของไอ้อ้อยไม่ใช่ของฉัน
อ้าวบอก
เออ กำลังจะถามอ้อยเอามันจะเอาอะไรอีก จริงเหรอ ฉันส่งหวยผิดเหรอเนี่ย
<laughs> จะส่งไปให้ฉันนะฉันซื้อไปแล้วถูกไม่ถูกกูไม่รู้กูยังยังบอกว่าถ้ากูซื้อไม่ถูกแล้วกูโดนมึงโดนด่าแน่
โอ้หวยอันนี้เหรอ
อืมอืมอืม
บ้าหรือเขาให้ส่งสิบเก้าคนแกไม่เห็นเหรอนะ
อะไรอ่ะกูไม่ได้อ่านกูเห็นมึงส่งให้กูกูก็ซื้อเลยอ่ะ
เนี่ย โอ้ย
กูไม่ได้ส่งต่อ
เว้ย ง่ายนี่เมสัว
เอ้า <laughs> กูจะไปรู้เหรอ
นี่ไงเขาบอกให้ส่งต่อสิบเก้าคนผลเขาก็ส่งส่งอย่างเดียวเราก็บริษัทอ่อนแล้ว
กูไม่อ่านนะ
บ่รู้ว่ากูอ่านคือบอกคืออยู่ เอ้าฉันว่าฉันส่งหวยแกตอนไหนวะฉันยังคิดอยู่ เออตัวสัตว์เด็กไม่ได้ซื้อเลยหวยตัวนั้นน่ะ
เหรอ เอากูซื้อไปแล้วไม่เปิดเผยกูถูกคนเดียวนะมึง
เออใช่ <laughs> เอาถูกคนเดียวอีหลีแล้วเขาไม่ได้ซื้ออีหลีแล้วบ่ได้ว่าทั้งทันทั้งสี่เดือนนี้บ่ได้ซื้ออีหลีแล้ว
ฉันถูกคนเดียวกูไม่ซื้อกูไม่เลี้ยงด้วยเฮ้ย
บริเวณกับบริเวณบ่ได้สอน ฉันไม่ได้เป็นคนอยากกินแค่นี้อ้วนจะตายอยู่แล้ว
นี่ตัวแค่นั้นฉันบอกว่ากูตั้งเก้าสิบโลกูยังไม่อ้วนเลย
เก้าสิบโลกูยังบ่อ้วนเลยไอ้พูดยังไงวะเนี่ยฟัง ฟังคำสุดท้ายรู้สึกยังไม่ไหว
เอาแย่มันพี่น้อง
เก้าสิบ
มันน่ะบ่ทันฮอดหัวเจ็ดสิบอยู่อ้วนตายแล้วอ้วนอ้วนอ้วนคักอ้วนแน่เขาน่ะ
เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็คาดเราบ่เจ็ดสิบหรอก
เจ็ดสิบแล้ว ฉันเก้าสิบฉันยังไม่ตกใจเลย
นี่ฉันว่าหัวฉันซื้อฉันซื้อตัวนี้แกนี่ฉันซื้อตัวนี้ฉันว่าฉันส่งให้แกตั้งเมื่อไหร่ฉันยังไม่ได้ส่งไปเลย
อ๋อ เหรอ
นี่ไอ้อ้อยซื้อนี่ซื้อนี่ฉันซื้อแค่นี้แหละมานี่แหละ
ซื้อทำอะไรกูก็บ่ถือแค่เที่ยวดอกเถาะ
ไม่ได้ส่งอ่อน
อันนี้ใช่ไหมน้ำพริกเผ็ดน่ะ อืมใช่เนี่ย
เฮ็ดให้แล้วก็ให้มือไปแล้วก็มาหากิน ขากินได้ก้นเนี่ย อันเดียวก็นี่แหละเนี่ยอันเนี้ยอันนี้แหละเอาเอาไปโหลดนี่คุณนายยกให้โหลดคุกเนี่ย เดี๋ยวหาถุงใส่ให้พ่อ มันอีลืมว่ามันอย่างดอกเขาบอกไว้ให้นั่นก็ลืมละ ที่ลืม
น้ำพริกปลามันก็อร่อย
ที่จะตำให้เมื่อกี้
อืม
มันไม่ได้บ่ได้บ่บอกเลยว่าไอ้บ่บอกว่าอย่าเอาเดี๋ยวบ่ต้อง
พริกเลย พริกแห้งเหรอชอบ มันใช้พริกแห้งเหรอ
จ้ะ ฉันเอาหอมกระเทียมไปคั่วก่อนนะคะแล้วก็พริกพริกพริกไอ้นั่น ไม่ใช่พริกแห้งหรอกไอ้พริกฉันคั่วมาแล้วพริกคั่วนั่นแหละ คั่วมาจากบ้านเฮานะ
อืม
แล้วก็กะเอาเฮาตำพริกตำไอ้ปลาตำหอมกระเทียมให้มันนั้นก็เอาปลาแกะปลาใส่ตำว่ากะว่าประมาณไหนเราใส่พริกกี่ช้อนนะนะ
อืม
แล้วก็ซีมหมดตัวแบบนี้โอ้ย เอามาอีลืมสูเอาไว้นี่ มึงขี้ลืมอยู่
เขามาลั่นแล้ว คนอันนั้นน่ะอันคนหาอันอุตส่าห์ค้นค้นหาอันน่ะ
ไม่อย่าง
พาอีตู้ให้กูมาว่านเนี่ย
อืมมีอยู่บ่ล่ะ
นี่ ฉันไม่ได้แกงซ้ำ
บ่ได้แกงอีกแล้ว
อืมมื้อนี้ก็ไม่ได้แกงแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เมื่อวานก็ตำแจ่วกินกับไป นั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฮะ
มันล่มปะนี้มื้อนี้ล่มเหนือเด้ มื้อนี้ล่มเหนือมันก็เห็นเรือลอยอยู่มันนั่นอยู่บ่ ปลาติดอยู่บ่มันก็ เรือออก ขวัญใจไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ขวัญใจ
คุณใจทำงาน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
บอยมึงซื้อเยอะเถอะ
ไหนฉันไม่ได้ซื้ออันนี้ ไหนฉันซื้อสองตัวนี้ฉันซื้อตัวเดียว
นายโยมไหมวะ
ฉันซื้อตัวนี้สองตัวตัวนี้ตัวเดียว หอยอ้อยซื้อ
อ๋อ
ไอ้อ้อยไอ้อ้อย ออนภา วันที่หนึ่ง เดือนหก หกศูนย์
ฉันกลับมาบ้านทำกับข้าวเสร็จฉันเดินลงห้วยนะ
อืม
ฉันไปตกเบ็ดได้ปลามาเค็นตัวเท่านี้
อืมตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวใหญ่ๆร้อนมาหลายหลงร้อนหอน
สี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด
มึงก็เขียนบนเขียนล่างถือเรื่องมึงแม่งคือว่ามึงเขียนหนังสือบ่เป็น
เอ้ามันก็แค่นี้เนาะมันเขียนทุกวันทุกวันมันก็จำได้เนาะเขียนมาตั้งงอกแล้ว เขียนทำหวยส่ง
มึงเขียนทุกงวดใช่ไหม
เขียนตั้งแต่อายุสิบห้าเขียนเลขน่ะ เขียนเลขเงินคิดเงินเป็นทุกอย่างเป็นหมดมีโทรศัพท์อยู่อพาร์ตเมนต์สามเครื่องคุณ วันหวยออกหูนี่เออเราต้องให้คนจ้างคนมาทำ จ้างคนมาทำช่วยสองคน รับส่งหวยที่หลายหมื่น ส่งเองร้อยละสามสิบ เปอร์เซ็นต์ลูกค้าร้อยละสิบ แล้วแต่
ทักฟอร์มัต อิ่มแล้วพี่น้องไปปะเนี่ยไม่ต้องไปสิเมีย นอน
อิ่มแล้วก็กลับตัวเนาะโอ้ยอิ่มจน
เนี่ยพักผ่อนแบบที่นี่
เอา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 ซ่อนไว้ล่ะ
ฉันย้ายออกไปเงินแบบนี้นะ
ไว้
ตายตาย แซ่บแซ่บ โอเคพี่น้อง อันนี้เฮ็ดหลายค่ะโคตรมันได้กินแล้วมันโดนมันโดนแล้วมันเซ็ง มันต้องเฮ็ดแล้วกินเลย แดดดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอเคพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ